อีกวิธีหนึ่งที่เป็นการเริ่มที่จะเดินตามทางของพุทธะก็คือมาเข้าสู่เส้นทางที่จะ ทำให้เราเนี่ยกลายเป็นอริยะ ให้ได้เพื่อนๆก็คือ วิธีนี้ก็คือการ ถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เป็นที่พึ่งก็คือถึงพระรัตนตรัยนี่แหละเพื่อนๆทีนี้ความหมายของ ถึงพระพุทธคืออะไร ก็คือการที่เรามีศรัทธาอย่างลงมั่นในพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าจริงๆเลยเชื่อว่าท่าน เคยเกิดขึ้นมาเชื่อว่าท่านตรัสรู้จริง เชื่อว่าท่าน เป็นผู้รู้ผู้เดียวที่สามารถสั่งสอนสัตว์ แล้วก็คือ จำแนกแจกธรรมให้สัตว์เนี่ยรู้ตามได้ ถึงพระธรรมก็คือ เราเนี่ยจะยึดมั่นเอาคำสอนที่เป็นพระธรรมของท่านเนี่ยที่ได้บอกเอาไว้เนี่ยมาประพฤติปฏิบัติอย่างตั้งใจถึงพระสงฆ์ก็คือ การที่เรารู้ว่า คนที่ปฏิบัติตามพระธรรมของท่านแล้วเนี่ย ก็คือบุรุษ4คู่เรียงตัว8บุรุษ ก็คือเป็นผู้ที่ปฏิบัติตามอยู่แล้วก็คือได้บรรลุผลแล้วแล้วเราก็จะเป็นหนึ่งในสงฆ์สาวกตรงนั้น สรุปก็คือเราจะต้องมีศรัทธาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วอีกอย่างนึงก็คือเราจะต้องเลิกการทำมิจฉาทิฏฐิก็คือเดรัจฉานวิชา